ดอกกุหลาบป่าเพื่อนๆ จะพาขึ้นไปดูข้างบน ยุงก็เยอะ จะรีบถ่ายรีบกลับ โอ้โห ยุง ดอกไม้คนข้างบ้านค่ะเพื่อนๆ สวยงามมาก <laughs> เฮ้ยยุงก็เยอะเพื่อนๆ นี่ต้นอะไรของแกเนาะนี่ นี่กำลังออกดอก โอ้กำลังออกดอกเดือนหน้ามาถ่าย สวย อีจา Jättefin! Jättefin din blomma. เข้าบ้านเขา เจ้าของอยู่ตรงไหนไม่รู้ ไปดูแกปลูกต้นไม้ สวยงามมาก ว้ายเดี๋ยวเพื่อนๆ เป็นแต่สะอ่อนแท้ แกปลูกยังไงนี่ เหมือนต้นที่บ้านของเราเลย ตายกระถางนิดเดียวดูดิ สวยกว่าของเราเยอะแยะเลย นี่ออกดอก ถ้าเป็นบ้านเราถูกหวยนะมีโชคมีลาภ โอ๊ย <laughs> ชนโต๊ะเขา โอ้ยแกเปิดพัดลมให้ยุง ไม่เข้าบ้านดูดิ <laughs> พัดลมแกแรงแรงนี่ก็สวยแกปลูกยังไงได้สวยจังเลยนี่ ฮะ ตายปลูกไงอีสา ไม่ปลูกได้สวยจังเลย นึกว่าของบ้านเราสวยของแกยิ่งสวยซะอีก ไปเที่ยวกลับมาค่ะ ต้องมาทำงานล้างรถอีก ขยันขยัน Darling, I love you. จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ <laughs> หมู่บ้านค่ะหมู่บ้านเล็กๆ22หลัง เดี๋ยวจะไปพาไปดู แม่น้ำ นี่คนนอร์เวย์มาซื้อบ้านหลังนี้ค่ะ มองเห็นไหม ฮะ มองไม่เห็น ต้นไม้ ใบต้นไม้เยอะ ถ้าเป็นหน้าหนาวจะมองเห็นค่ะ หน้าร้อนจะมองไม่เห็น บ้านหลังเล็กๆ Du så duktig, darling. Duktig working. Very good working you.